นะคะท่าอากาศยานเนี่ยเป็นคิดว่ามันจะไปเรื่อยๆนะคะมันจะแบบขึ้นมาแบบค่อยๆไปของเขาอะรหัสใหม่ทีหนึ่งเชื่อว่าสามหลัก นะคะวันนี้ก็แปดสิบห้าบาทนะคะแล้วก็ถือว่าในทีมของเราเองเนี่ยให้มุมมองที่เป็นเชิงบวกนับตั้งแต่ตอนที่ทาง เอ โอ ที ได้มีการตัดสินใจนะคะเปิด ตัวสนามบินที่ดอนเมืองให้กับ Low Cost Airline เพิ่มเติมขึ้นมาในกลางปีตรงนั้นเองเนี่ยเราตัดสินใจให้ราคาเหมาะสมไปที่เก้าสิบหกบาทสูงสุดใน sector สูงสุดในตลาดในอุตสาหกรรมนั้นเลยนะคะแต่เราก็เริ่มเห็นนักวิเคราะห์ในตลาดเนี่ยมีการทยอยปรับราคาขึ้นมาโดยตลอด นะคะคือปรับราคาเหมาะสมขึ้นมาเพราะว่าต้องเรียนนะคะว่าสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยมันเต็มมาโดยตลอดแล้วนะคะในปีที่ผ่านมา ถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวนะคะในช่วงที่เป็น High Season เนี่ย คือเบื่อไหมคะที่จะไปรอในตม.เป็นชั่วโมงหนึ่งคิวขดแล้วขดอีกก็คือว่ามันเต็มมาก นะคะการตัดสินใจเปิดดอนเมืองเนี่ยมันเป็นการเรียกได้ว่าเปิดสองฐานนะคะแล้วก็เครื่องบินที่เข้ามาแตะลานบิน นะคะหรือว่าออกไปนักท่องเที่ยวที่เข้ามานะคะหรือว่าออกไปก็แล้วแต่โดนเก็บหัวคิวหมด ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันมีแต่รับเข้ามานะคะการเปิดขยายสาขาหรือว่าเปิดสนามบินอีกเพิ่มเติมอีกตรงนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็น win-win ทั้งคู่นะคะคือ ตัวสุวรรณภูมิก็มี capacity ที่เพิ่มรับเพิ่มได้นะคะตัวดอนเมืองเองเนี่ยก็ต้องเรียนว่า นะคะในส่วนของการรับนะคะตัวจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยจริงๆที่เราเคย peak ๆกันดอนเมืองก็อยู่ประมาณสักสามสิบล้านคน นะคะตอนนี้เนี่ยถ้ารวมกันแล้วนะคะ Air Asia แปดล้านนะคะบวกกับนกแอร์ Orient ไทยนะคะก็อีกประมาณสัก สิบเอ็ด สิบสอง ล้านคนนะคะมันสามารถที่จะขยายตรงนี้ไปได้อีกคือขยายได้สองทางนะคะแล้วระหว่างทางนี้สุวรรณภูมิก็ทำเฟสสองต่อไปด้วยนะคะวันนี้เนี่ย เอ โอ ที เราว่า story มันถ้าภาพกันยาวๆแล้วไปถึง เอ อี ซี นะคะใครที่ไปเปิดกลางแผนที่ประเทศไทยอยู่ตรงกลางนะคะแล้วก็รอบด้านเนี่ยบินไม่เกินสี่ชั่วโมงมันก็ค่อนข้างจะ support นะคะในส่วนตรงนี้แล้วก็ Air Asia ก็มาแล้วจริงๆนะคะอย่างที่เราเรียกว่าเราก็ชอบมากนะคะตัว Air Asia Concept เรื่องของการทำธุรกิจเขาค่อนข้างดี นะคะแล้วก็ธุรกิจโรงแรมนะคะแต่ว่าโรงแรมเนี่ยเรากลับไปชอบตัวเอราวัณ เราไม่ได้ชอบตัวมิ้นท์เราไม่ได้ชอบตัวแซนเทล นะคะเพราะว่าตัวเอราวัณเองเนี่ย พอร์ต สองสาม ปีที่ผ่านมานะคะสำหรับการขยายโรงแรมของเขาเป็นการขยายโรงแรมขนาดกลางที่ใช้แบรนด์ว่า ไอ บิส นะคะตัว ไอ บิส ตรงนี้เนี่ยมันจะไปตอบโจทย์กับ โครงสร้างของนักท่องเที่ยวที่มันเปลี่ยนไป นะคะตอนนี้ถ้าเกิดใครกลับไปดูนะคะในส่วนตัวโครงสร้างนักท่องเที่ยวที่ทางแบงก์ชาติมีการรายงานทุกเดือนเนี่ยจะพบว่ากลุ่มคนที่เข้ามา เป็นกลุ่มรัสเซีย นะคะใครไปพัทยาเนี่ยก็นึกว่าอยู่ในเมืองรัสเซียไปแล้วนะคะ มีจีน นะคะมีอินเดีย นะคะร้านเรียกว่าร้านค้าขายสินค้าแบรนด์เนม หลักๆตอนนี้เนี่ยเขาไม่ได้ค่อย welcome ญี่ปุ่นเท่าไหร่แล้วนะคะ welcome จีน นะคะกำลังซื้อดีมากนะคะซึ่งคนกลุ่มตรงนี้เขาไม่ได้สนใจว่าเขาจะต้องมาพักโรงแรมระดับห้าดาวหกดาว เขาอาจจะพักโรงแรมระดับ สามสี่ ดาวแล้วก็เขา save เงินตรงนึงเนี่ยสำหรับการไปช้อปปิ้งซื้อของ พฤติกรรมเขาเป็นแบบนั้น นะคะเพราะฉะนั้นในแง่ตัวธุรกิจของเอราวัณที่มุ่งไปทางด้าน ไอ บิส มันตอบโจทย์ได้ชัดเจน นะคะแล้วก็รวมถึงตัวนะ พฤติกรรมของท่องเอ่อเรียกว่าของคนไทยด้วยก็ว่าได้ก็เปลี่ยน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ไปต่างจังหวัด นะคะขับไปเนี่ยหัวหินไปเขาใหญ่ไปอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องเรียนว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ตอบโจทย์เพราะว่าทราบไหมคะว่าโรงแรม ไอบิส ที่หัวหินเนี่ยคืนประมาณสัก สองพัน เศษๆนะคะช่วง weekend ก็ สองพันห้าร้อย เต็มทุกห้องนะคะทุกเสาร์อาทิตย์ ทุกศุกร์เสาร์ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็น portfolio ของตัวเอราวัณที่เป็นคิดว่าตัวเนี้ยจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะคะเพราะว่ามินก็ขึ้นมาเยอะซันเทลก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันแต่ว่าพอร์ตของโรงแรมเขาเป็นพอร์ตที่เป็นโรงแรมระดับห้าดาว นะคะระดับห้าดาวก็นึกภาพอะค่ะว่าส่วนใหญ่ก็จะมาจากญี่ปุ่น ยุโรปอเมริกาซึ่งก็เป็นตลาดที่ไม่โตแล้ว นะคะเป็นตลาดที่ไม่โตเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็กลายเป็นว่ากลุ่มตรงเอราวัณที่มีการปรับเปลี่ยนภาพของธุรกิจน่าจะได้ประโยชน์นะคะก็เป็นสาม sector หลักที่เราค่อนข้างชอบนะคะในในแง่ของการลงทุนในรอบนี้สำหรับในไตรมาสที่สี่แต่ว่าก็ต้องเรียนย้ำว่ากลุ่มพลังงานและปิโตรเคมีนะคะที่ สองท่านบอกว่าถือรอนิดนึงนะคะถือรอนิดนึงก็ต้องเรียนว่าผลประกอบการไตรมาสที่สามดี นะคะแต่ก็ต้องเรียนว่าคงจะต้องเล่นเป็นรอบๆไปสำหรับพลังงานและปิโตรนะคะเพราะว่าถ้ามองกันที่ราคาน้ำมันรอบนี้ คิว อี สาม เกิดตัดสินใจประกาศไปแล้วนะคะน้ำมันก็ขึ้นมาไม่ได้ไกลเมื่อคืนนี้ก็ลงไปอีกหลุดแปดสิบเอ่อหลุดเก้าสิบเหรียญอีกแล้วสำหรับไนเม็กซ์นะคะว่าในอะไรคะมันมาจากเรื่องของเศรษฐกิจที่มันไม่ฟื้นตัว อเมริกาล่อแร่ ยุโรปถดถอยจีนโตต่ำนะคะก็เป็น สองสาม กลุ่มตรงนี้ที่น้ำมันก็จะกลับมาได้ยากนิดนึงนะคะก็คงจะต้องเล่นเป็นรอบไปสำหรับตัวกลุ่มพลังงานและปิโตร
ครับก็ ครบนะครับตั้งแต่ ทิสโก้ นะครับตัวของ เอ พี นะครับ เอ โอ ที นะครับ เอราวัณนะครับแล้วก็ ที คิว House ด้วยนะครับครบไหม โอเคนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของหุ้นเด่นของทาง เมย์แบงก์ กิมเอ็งนะครับในส่วนของพื้นฐานนะครับถัดไปครับคุณณัฐวัฒน์
ใช่ครับ เช็คดูนะครับว่าครบไหมนะครับ เช็คก่อนนะครับ พี่สุกิจมีหุ้นในใจบ้างไหม
เอ่อจริงๆคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันว่ามองธีมเดียวกันนะครับก็เอานี้
นี่ มันนะ จะบอกว่ามันลง
ก็ได้ครับ
ขอขอกราฟหนะครับต้องต้องพูดขอกราฟหน่อย จะมาไหม มาไหม อ่ามาแล้วมา เอ่อของผมจะดูเป็นกราฟเป็นกลยุทธ์การเล่นเงี้ยนะครับ ยังไม่มานะครับ มาแล้วนะครับมา เราจะเริ่มกันที่หุ้นใหญ่ก่อนนะครับ เอาหุ้นขนาดใหญ่มาคุยกันก่อนนะครับ ก็เอามาสิบตัวนะครับ ที่เป็นหุ้นชุด A ทั้งหมดนะครับจะพบว่ามีหุ้นที่ แยกเป็นหุ้นที่ถูกทุบนะครับ กับหุ้นที่ไม่ได้ไปไหนไกลอยู่อยู่คอเคลียร์กับตลาดกับหุ้นที่ดันดัชนีหรือหุ้นที่เป็นขาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นหลักในการเล่นเนี่ยก็คือให้เล่นหุ้นขาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นปตท.ยังไม่เล่นครับ แล้วจะขึ้นมาทำไมไม่รู้นะให้มันช้ำใจนะ เออจะขึ้นมาทำไม ไทยออยล์ยังไม่เล่นครับ แล้วเราจะรู้ไงว่ามันมันต่ำอ่ะมันโดนทุบอ่ะ คนที่ซื้อไปจะบอกท่านได้ดีครับว่า มันโดนทุบอยู่ครับ บ้านปูนะครับ อันนี้ไม่บอกก็รู้นะครับ ตัวอีกอันที่ผมไม่ค่อยแน่ใจแล้วก็ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่คือ Advance สี่ตัวนี้สี่ห้าตัวนี้ห้ามเล่นครับ ตัวที่คอเคลียร์อยู่ อาจจะตลาดขึ้นก็ขึ้นด้วยหรือว่าตลาดขึ้นก็อาจจะอยู่กับที่ก็ได้แต่ว่าตลาดบางรอบจะจะมาด้วยนะครับก็คือประกอบด้วยแบงก์กรุงเทพนะครับ ตัวนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะเอาอยู่บ่แต่ว่ายังยังถือว่าอยู่บนเส้นอยู่ก็ยังใช้ได้คือ พี ที จี ซี ปตท.สผ.นะครับ สามตัว ส่วนตัวที่เป็นเป้าหมายในการเข้ามาของฝรั่งหรือว่าจะเป็นนักเก็งกำไร อะไรก็ตามก็ตามนะครับที่ชอบเล่นหุ้นใหญ่จะอยู่ที่ตรงนี้ครับ เอส ซี บี ใช่ไหม ตาไม่ค่อยดีเนี่ย K-Bank ครับ ครับแล้วก็ปูนใหญ่ครับให้เล่นแค่สามตัวนี้ครับ เพราะฉะนั้นจำได้ไหมครับให้เล่นอะไรบ้างครับคือย้อนจากตรงนี้ลงไปข้างหลังนะครับโอ้โหแต่มันไม่ทำข้างหลังมันข้างแรกแต่ทีแรกเลย ให้เราให้เราเวียนหัวอยู่ได้นะ ผมย้อนให้นะครับ เอส ซี ซี K-Bank เอส ซี บี แล้วก็ สี่ตัวนี้เต็มที่ที่ให้เล่นสำหรับรอบนี้นะครับ เล่นตามกับฟันโฟนะครับฟันโฟขายก็ต้องออกนะครับ สำหรับคนที่ชอบหุ้นใหญ่นะครับ หมายถึงพี่อ้วน สามสี่ คนเมื่อสักครู่เนี่ยครับรู้สึกชอบนะครับ ถ้าคนที่เล่นใจเย็นๆหน่อยก็เย็นๆหน่อยก็ดูเก็บพวก บี บี แอล พี ที จี ซี ไปนะครับ ก็ปตทสผเล่นตามเส้นไปแล้วก็หุ้นที่เหลือนี่คือแก้ให้บอกให้หมดนะครับ อันนี้แล้วตัวที่ติดอยู่ทำไง ติดบ้านปูอยู่ติดปตทอยู่ปตทที่เพิ่งติดล่าสุดเลยนะครับ ต้องใช้เทคนิคเข้าไปช่วยในการที่จะ หาจุด จะทำ short against port หรือจะหรือจะทำอะไรก็ได้ครับแล้วแต่จะซื้อสะสมเพื่อเฉลี่ยอะไรเงี้ยต้องใช้เทคนิคเข้าไปช่วยนะครับ อันนี้วิธีการหาเทคนิคของผมเนี่ย มีร่มไหมมีร่มไหมรู้สึกมันร้อนๆนะ ก็ผมก็อาศัยลูกค้านะครับตอนนี้ใครมาเป็นลูกค้าผมผมสอนเทคนิคให้ฟรีนะครับแล้วช่วยไปทำการบ้านมาให้ด้วยนะครับ อันนี้คือเฮียเฮียที่ผมเคารพรักคนหนึ่งเลยนะครับทำมาให้ บ้านปูเป้าหมายในการขึ้นรอบนี้จะอยู่ประมาณสี่ร้อยยี่สิบสองครับ เดี๋ยวไปถึงสี่ร้อยยี่สิบสองแล้วไปนั่งดูอีกทีนึงว่าจะทำ short หรือจะทำอะไรนะครับ อันนี้หุ้นอะไรครับเนี่ย เจริญโภคภัณฑ์นะครับ มีแนวมีแนวต้านอยู่ตรงสามสิบหกคือคนเจริญพาณิชย์เราติดกันสามสอง สามสามระยะหนึ่งแล้ว แนวต้านอยู่สามหกนะครับ แล้วก็พักตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวดูอีกทีว่าจะไปต่อแค่ไหนนะครับแต่คิดว่าไม่ไม่ไม่ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับ แล้วก็นี่เป็น เป็น Q House เอ้ยเป็นเป็น ซี เค นะครับแต่อย่าไปดูมันเลยนะครับ ให้ดูให้ดูสวยๆเฉยๆไม่มีอะไรนะครับ เอาเอาปตทครับก็ติดล่าสุดเป้าหมายในการ rebound รอบนี้อยู่ที่ตัวเลขที่ระบุไว้เนี่ยครับนี่ทำโดยลูกค้าผมนะครับ ไม่ได้ทำโดยผมนะครับ แต่มาแล้วอธิบายกราฟให้ครับวิธีการใช้หมดแต่ช่วยไปทำการบ้านให้หน่อย
ตอนแรกนี่มาจากสิงคโปร์นะ
ไม่ใช่
เหมือนชาร์ตตอนแรกไม่ได้
นี่ ตอนแรกมาจากสิงคโปร์ที่มานี่ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลย
อันนี้ลูกค้า โอเคครับมาพูดอย่างเดียว
พูดอย่างเดียวเลย เมื่อกี้ก็เอาชาร์ตสิงคโปร์มา นี่เอาของลูกค้ามาด้วยนะครับเนี่ย
ต้องมีมาอีก
ไม่มีเลย
ไม่มีอะไรเลย
สามหนึ่งสามหนึ่งแปดสามสองสองสามสองสามเป็นเขาเรียกว่า จุดที่เรียกว่า price reversal zone ครับ สังเกตอันนี้ใครจะเล่นเก็งกำไรก็ตรงนี้ได้ ต่อไปเป็นหุ้นขนาดกลางครับ หุ้นขนาดกลางเราสนใจ ซี พี เอฟ ครับ แนวรับเราให้ไว้ที่สามสิบสี่ สามสิบสี่ ห้าสิบครับ แนวรับก็คือไอ้เส้นฟ้าๆนะครับแนวแนวที่ไว้ แล้วก็ตัวพฤกษาครับ พฤกษาแนวรับอยู่ประมาณนี้ครับ สิบแปดบาทห้าสิบ เอ เจ ครับ โอ้ ไม่ต้องก้มหน้าเร็วก็ได้นะครับดูหุ้นก่อนนะครับผมเห็นเวลาให้ชื่อหุ้นปั๊บเนี่ยก็จะ ระวังคอหักนะครับก้านสมองอักเสบได้ครับใจเย็นครับใจเย็น ไม่รีบปิดนะครับไม่รีบปิด แนวต้านอยู่ตรงประมาณเธอว่าขึ้นมาสุกนะครับแนวต้านอยู่ตรงสิบหกถ้าผ่านได้ก็ประมาณสักเจ็ดห้าสิบนะครับ คนที่ติดอยู่ยี่สิบกว่าก็รอสักครู่นะครับรอสักครู่รอให้มันขึ้น pattern พวกนี้ให้เสร็จก่อน น้ำตาลก็ผ่าน สิบสามจุดห้า ก็ไป สิบสี่ ครับตามตัวนี้สำหรับหุ้นขนาดกลางนะครับ สำหรับหุ้นขนาดเล็กนะครับต้องเล่นเล่นขาขึ้นเท่านั้นนะครับ กราฟต้องชี้ขึ้นเท่านั้นนะครับ เล่นเสร็จแล้วต้องรู้จัก stop loss นะครับต้องรู้จัก stop loss ให้ด้วยนะครับ แล้วจะรู้ได้ไงว่ามัน stop loss ก็คือกรณีสมมุติเราวางเป้าในการเล่นอย่างนี้ครับอย่างเช่นหุ้น ยู เอ ซี นะครับ นี่นี่วางไว้ตอนทันหุ้น ทันหุ้นเมื่อประมาณสักอาทิตย์ยี่สิบเก้าเนี่ยครับ เราก็วางว่าเอาสัก สิบสองห้าสิบ ก็พอ แนวต้านแรกให้ไว้ สิบเอ็ดห้าสิบ บางตัวมันจะขึ้นเหนือขึ้นนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ฝีมือนะครับอันนี้ดวงอย่างเดียวเลยนะครับ ฝีมือแค่ สิบสองห้าสิบ นะครับเพราะว่าเราตั้งเป้าขายแค่นี้แต่ว่าแรงตลาดมันเยอะมันก็เลยทำให้ขึ้นไปไกลหน่อย นะครับ ขายแล้ว มันหมูไปแล้วท่านคือท่านกำลังทำทานอันยิ่งใหญ่ให้เพื่อนร่วมลงทุนด้วยกันนะครับ ไม่ต้องตามไปนะครับไม่ต้องตามไปนะครับเราถือว่าทำบุญเสร็จไปแล้วครับ เวลามันจะจบรอบไอ้หุ้นเล็กๆพวกนี้นะครับ ก็จะเกิดสัญญาณแบบนี้ครับนี่คือระดับ day นะครับหุ้นที่กำลังเกิดอยู่ก็คือหุ้น ยู วี ครับ วันนี้ขายไม่ทันนะครับต้องไปวันจันทร์นะครับวันนี้ตลาดปิดนะครับ แต่ว่าให้ดูสังเกตไว้นะครับว่ามันเกิดสัญญาณอย่างนี้เป็นสัญญาณที่ท่านต้องลดพอร์ตลงมาครับ ในระดับในระดับ สิบห้า นาทีก็พบว่าไม่มีไฮมาระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มีไม้ขายใหญ่ๆเกิดขึ้นหนึ่งครั้ง ตรงประมาณ